ทำไมผู้คนถึงไม่ชอบอยู่ใกล้ฉัน คุณผู้ช่วย ฉันไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะระบุได้ว่าทำไมผู้คนอาจไม่ชอบอยู่ใกล้คุณอาจมีสาเหตุที่เป็นไปได้หลายประการเช่นความแตกต่างในบุคลิกภาพรูปแบบการสื่อสารความสนใจค่านิยมหรือประสบการณ์ในอดีตแนวทางที่ดีที่สุดคือไตร่ตรองถึงปฏิสัมพันธ์ของคุณกับผู้อื่นและระบุรูปแบบหรือพื้นที่ที่ต้องปรับปรุงมุ่งเน้นไปที่การเป็นตัวตนที่ดีที่สุดของคุณและคนดีๆจะชื่นชมคุณในแบบที่คุณเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งและเป็นบวกต้องใช้เวลาและความพยายามแต่ก็คุ้มค่าฉันขอแนะนำให้พูดคุยกับเพื่อนที่เชื่อถือได้สมาชิกในครอบครัวหรือที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่สามารถให้คำแนะนำที่เป็นส่วนตัวมากขึ้นได้คุณแมทธิว สตอมคุณเคยสังเกตหรือไม่ว่าคนเลวที่สุดบางคนมีเพื่อนมากมายเรื่องนี้บอกอะไรคุณอย่างหนึ่งโดยทั่วไปแล้วผู้คนไม่สนใจว่าคุณเป็นคนดีแค่ไหนเมื่อคุณค้นหาความจริงเกี่ยวกับสิ่งต่างๆจริงๆแล้วผู้คนมักจะเห็นแก่ตัวและมิตรภาพก็เป็นความพยายามที่เห็นแก่ตัวไม่มีใครบอกคุณแบบนั้นเพราะไม่มีใครอยากดูแย่เมื่อคำนึงถึงสิ่งนี้เพื่อนๆมักจะอยากรู้ว่าพวกเขาจะได้รับอะไรจากสิ่งนี้หากพวกเขาตัดสินใจเป็นเพื่อนกับคุณสิ่งนั้นอาจจะเป็นอะไรก็ได้อาจเป็นการติดต่อทางธุรกิจโอกาสในการทำงานที่ดีขึ้นการเข้าสังคมที่น่าปรารถนามากขึ้นหรือปาร์ตี้หรูหราพร้อมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาเสพติดฟรีมากมายอาจเป็นคนที่ต้องการติดรถไปทำงานทุกวันหรือต้องการให้คุณไปซื้อของที่ร้านขายของชำให้แต่ยังอาจเป็นสิ่งที่ดูเห็นแก่ตัวน้อยกว่าเช่นคนที่ทำให้พวกเขาหัวเราะได้เมื่อรู้สึกหดหู่คนที่เก่งในการสนทนาที่น่าสนใจหรือคนที่ชอบกิจกรรมที่พวกเขาชอบไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามผู้คนต้องการบางอย่างพวกเขากำลังมองหาคุณค่าและในทางใดทางหนึ่งคนเลวๆเหล่านั้นที่มีเพื่อนมากมายก็มอบสิ่งนั้นให้มากมายส่วนใหญ่มักจะเป็นจากรายชื่อแรกในกรณีนี้มากเสียจนพวกเขารู้ว่าไม่จำเป็นต้องปฏิบัติต่อเพื่อนดีๆด้วยซ้ำสิ่งสำคัญคือความดีไม่สำคัญหรือเป็นที่ต้องการสำหรับคนส่วนใหญ่หากคุณต้องการเพื่อนคุณต้องมีสิ่งที่คนอื่นต้องการจริงๆและคุณต้องมอบสิ่งนั้นให้ด้วยวิธีที่ถูกต้องไม่ใช่วิธีที่คุณคิดว่าดีที่สุดหรือใจดีที่สุดคุณไอแซค นิวนูฟิโอที่รักนั่นเป็นความจริงอันน่าเศร้าของชีวิตบางคนจะไม่ชอบคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามถึงจะพูดแบบนั้นอาจมีบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณที่คนอื่นไม่ชอบบางทีคุณอาจพยายามใจดีกับพวกเขาเมื่อพวกเขาประสบปัญหาทางอารมณ์และจิตใจไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ชอบคุณแต่บางทีพวกเขาอาจรู้สึกหงุดหงิดกับปัญหาอื่นๆและพวกเขาระบายความรู้สึกนั้นกับคุณเพราะคุณเป็นคนดีมากพวกเขามองว่าคุณเป็นคนที่เปราะบางและสามารถระบายความหงุดหงิดใส่พวกเขาได้หรืออาจเป็นเพราะคุณทำบางอย่างที่พวกเขาไม่ชอบในอดีต และพวกเขาไม่ให้อภัยคุณบางคน ไม่เคยแสดงให้เห็นว่าคุณทำให้พวกเขาเจ็บปวดแต่เก็บความรู้สึกนั้นไว้ในใจ และตอบแทนคุณด้วยวิธีอื่นๆ อาจเป็นเพราะคุณมีค่านิยมที่พวกเขาไม่ยอมรับและไม่ชอบ โดยทั่วไปแล้วผู้คนมักชอบคนเลวที่ยินดีทำสิ่งที่ผิดคุณอาจมีหลักการที่คุณไม่ยอมประนีประนอม ซึ่งทำให้บางคนรู้สึกไม่สบายใจ พวกเขาอาจอิจฉาความสำเร็จหรืออสถานะของคุณในสังคม พวกเขาอาจเคยได้ยินเรื่องโกหกข่าวลือหรือข่าวซุบซิบเกี่ยวกับบุคลิกที่แท้จริงของคุณหรือคุณมีความสามารถ และพรสวรรค์พิเศษที่พวกเขาไม่มี ดังนั้นพวกเขาจึงดูถูกคุณเพียงเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น ที่รักอย่าตั้งเป้าหมายที่จะให้ทุกคนหรือคนส่วนใหญ่ชอบคุณแม้แต่พระเยซูผู้สร้างมนุษย์ก็ยังไม่เป็นที่นิยมของคนส่วนใหญ่ในสมัยของพระองค์สิ่งสำคัญคือการชอบตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อในพระเจ้าและรับพระองค์เป็นเพื่อนเมื่อพระเจ้าชอบคุณไม่สำคัญว่าใครจะไม่ชอบคุณทำตัวดีๆต่อไปแล้วคนที่ห่วงใยคุณจริงๆก็จะชอบคุณเช่นกันขอให้โชคดีคุณทิฟฟานี เทเลอร์คุณซื่อสัตย์หรือตรงไปตรงมาเกินไปไม่ใช่เรื่องแย่คุณมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากสิ่งที่สื่อหรือสถานะปัจจุบันบอกคุณไม่เข้ากับสังคมที่เรากำลังเป็นอยู่เลยนี่ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนเลวฉันพบว่าฉันเข้ากับคนได้เกือบทุกคนแต่ไม่ใช่กับหลายๆคนแบบฉันและนั่นก็โอเคฉันยอมรับมันแล้วฉันไม่ใช่คนใจร้ายหรือเป็นคนเลวโดยกำเนิดฉันพยายามเข้าหาด้วยความตั้งใจที่ดีที่สุดเสมอและฉันสังเกตเห็นว่าคนปกติหลายคนมีแรงจูงใจอื่นและอาจจะปลอมแปลงได้มากบางทีพวกเขาอาจจะไม่ปกติเลยก็ได้อาจไม่ใช่คุณอาจเป็นพวกเขาเองคุณพาเวนไพรธัมขอบอกเคล็ดลับที่แปลกใหม่ให้คุณฟังคุณพร้อมหรือยังก่อนอื่นเลยโลกนี้ขาดคนประเภทคุณไม่ค่อยพบคนดีอย่างคุณที่ห่วงใยทุกคนและมีวุฒิภาวะสูงพอที่จะสละเวลาและห่วงใยทุกคนรอบข้างจงภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็นคุณสมบูรณ์ในแบบที่คุณเป็นแต่โลกนี้เต็มไปด้วยคนเห็นแก่ตัวเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ที่คุณเผชิญและวิธีที่ผู้คนปฏิบัติต่อคุณเพียงแค่สำรวจตัวเองว่าบางสิ่งนั้นผิดพลาดตรงไหนฉันควรบอกไหมว่าทุกอย่างผิดพลาดตรงไหนช่วงเวลาที่คุณไว้ใจคนที่ไม่คุ้มที่จะเรียกว่าคนผู้คนจะไม่เริ่มสนใจจนกว่าคุณจะไม่หยุดสนใจใช่แล้วนี่เป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอนช่วงเวลาที่คุณปล่อยวางคนเชิงลบและพลังงานเชิงลบคุณจะรู้สึกเบาสบายราวกับขนนกและคุณจะเริ่มชื่นชมโลกอย่างที่มันเป็นจำไว้ว่าฉันไม่ได้บอกให้คุณละทิ้งศีลธรรมของคุณลองคิดเหมือนกับว่าบางคนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะเพิกเฉยต่อคุณและจะดีกว่าเสมอที่จะเพิกเฉยต่อพวกเขาเช่นกันมากกว่าที่จะดิ้นรนเพื่อเรียกร้องความสนใจจากพวกเขา เริ่มทำในสิ่งที่คุณรักก่อนและคนดีๆ จะรออยู่ที่นั่นเพื่อเข้าร่วมกับคุณ ชีวิตของคุณไม่คุ้มค่าที่จะใช้กับเพื่อนที่คุณเรียกว่าเพื่อนซึ่งไม่สนใจแม้แต่จะโทรหาคุณเพื่อดูหนังด้วยซ้ำเพื่อนแท้จะพัฒนาขึ้นในกระบวนการค้นหาตัวเอง และเพื่อนเหล่านี้ที่คุณจะได้พบเจอตั้งแต่ตอนนี้ จะไม่มีวันทิ้งคุณไปพวกเขาจะเตะก้นคุณเมื่อคุณบอกว่าคุณขี้เกียจลุกจากเตียงไปดูหนังพวกเขาจะลากคุณไปที่มัลติเพล็กซ์รักษาความสัมพันธ์ที่คุ้มค่าแก่การรักษาเท่านั้น อารมณ์ของคุณเป็นสิ่งมีค่าเกินกว่าที่จะเสียไปกับคอความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพพบกับคนที่มีความคิดเหมือนกันและใส่ใจการตัดสินใจของคุณและถอยห่างจากคนที่ทำให้คุณรู้สึกย่ำแย่ทางอารมณ์อย่างเข้มแข็งและกล้าหาญอย่าคาดหวังอะไรจากคนที่ไม่เข้าใจความเห็นอกเห็นใจของคุณให้ทุกอย่างของคุณเฉพาะกับคนที่ทำให้คุณชอบคุณเท่านั้นเพื่อนที่จริงใจและซื่อสัตย์นั้นดีกว่าเพื่อนร้อยคนที่ยิ้มให้คุณไม่ได้เลย ระวังคนฉวยโอกาส คำแนะนำที่จริงใจของฉันคือเมื่อใดก็ตามที่คุณเห็นคนฉวยโอกาสพยายามเป็นมิตรกับคุณและเริ่มใจดีกับคุณให้ใส่รองเท้าของอคุณหันหลังกลับและเริ่มวิ่งหนีและอย่าหันหลังกลับเนื่องจากคุณไม่เคยรู้สีเดิมของกิ้งก่าคนฉวยโอกาสจึงใช้สีของคุณเพื่อปกปิดความไร้ความสามารถของเขาเอจะทำให้คุณเน่าเปื่อยทันทีที่เขาเสร็จกับคุณเราไม่สามารถต่อยหน้าเขาได้ใช่ไหม Winky face ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดคืออยู่ให้ห่างจากเขามากที่สุดเพื่อช่วยไม่ให้เขาโดนเราตีหรือกลายเป็นผู้ฉวยโอกาสและตบหน้าเขาแทน Mister Lovely Bean ฉันสังเกตเห็นว่ามีคนจำนวนมากที่ไม่ชอบฉันจริงๆทำไมถึงทำแบบนี้ เฮ้ฉันสังเกตเห็นคำตอบเชิงลบต่อคำถามของคุณค่อนข้างมาก ดังนั้นฉันจะตอบคุณด้วยความเคารพและใจดีตามที่คุณสมควรได้รับผู้คนอาจไม่ชอบคุณเพราะพวกเขาไม่ตรงกับความคิดของคุณคุณอาจถูกกำหนดมาเพื่อคนกลุ่มอื่นที่สูงกว่า ฉันหมายความว่าลองคิดดูหากมีกลุ่มคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองและชอบทำตามคนอื่นพวกเขาอาจจะไม่เข้ากันกับคนที่แปลกและมั่นใจในตัวเองพวกเขาจะผลักไสกันเองคำแนะนำของฉันคือให้ชอบตัวเองก่อนเมื่อคุณชอบตัวเองแล้วให้ค้นหาสิ่งที่คุณต้องการทำกับชีวิตจากนั้นก็ลงมือทำเมื่อคุณเดินตามเส้นทางของตัวเองด้วยการรักตัวเองคุณจะได้พบปะกับคนที่ใช่สำหรับคุณโดยธรรมชาติพวกเขาจะชอบคุณ ฉันขอให้คุณโชคดี คุณแซลลี่ อันเทอร์ ฉันขอโทษที่คุณต้องเจอเรื่องแบบนี้และฉันเข้าใจคุณดีเพราะฉันเป็นคนดีที่รู้สึกเหงามาตลอดชีวิตเป็นคนไม่เข้าพวกฉันเพิ่งคิดเรื่องนี้ได้ไม่นานและรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรผิดฉันเป็นคนขี้อายไม่ค่อยมั่นใจ และไม่ชอบที่จะแทรกแซงคนอื่นแต่รู้ตัวว่านี่ไม่ใช่วิธีที่จะหาเพื่อนฉันจึงเปลี่ยนวิธีการทั้งหมด ตอนนี้แทนที่จะรอให้คนอื่นมาหาฉันฉันไปหาพวกเขาก่อน ฉันเป็นสมาชิกของกลุ่มที่แตกต่างกันสองกลุ่มกลุ่มที่ยิมไม่เคยมาหาฉันเลยฉันจึงแทรกแซงพวกเขา โดยเดินขึ้นไปยืนเฉยๆราวกับว่าฉันเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มมันได้ผลและตอนนี้มีคนมาหาฉันตลอดเวลา ตอนนี้ฉันอยู่กับกลุ่มคนใหม่ในชั้นเรียนศิลปะและสังเกตเห็นว่าพวกเขาคุยกันตลอดเวลาฉันจึงเริ่มเข้าไปหาพวกเขาในกลุ่มเล็กๆและเข้าร่วมการสนทนาด้วยซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ได้ผลดี ฉันเดาว่าสิ่งที่ต้องทำคือทำตัวราวกับว่าคุณเป็นหนึ่งเดียวกับกลุ่มและในที่สุดคุณจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนั้นซึ่งได้ผลสำหรับฉัน